สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันทุกคน ได้ของดีมากครับ มา อะไรกินเบิดพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ได้ของดีมาก ลาบงัวอีเขียว อ้าวข้าวครับครับ ขอโทษเด้อ มาพี่น้อง นี่คือลาบเทาครับ อ่ะ นี่ก็ผักบุ้งครับกินกับ มีหัวหอมน้ำ มา ลาบเทา อีสานมันเฮาสาหร่ายอีสานเนี่ย อืมก็แซ่บแต่ว่าน่าได้กินแต่แต่ละ ตักใส่ถ้วยครับมารยาทที่ดี มาเด้อพี่น้องลาบเทาลาบเทา กินกันง่ายๆไปเลยครับ ไม่ต้องใส่ซ้อนหรอกผู้เดียว อืม อืม หยุ่มหยุ่มอยู่ สวัสดี เป็นไงเอา ใส่ถ้วยหน่อยก็บ่คือแล้ว เอาอันนี้เลยครับถ้วยใหญ่ไปเลย ซ้ำไปเลยกะละมังไปเลย อืม ข้าวน้ำ อืม อืม แซ่บหลาย ปักอย่างเดียวเลย ของไม่มีเลือดมื้อนี้ ขาดง่ายครับ ก็ป่นปลาป่นกบใส่อยู่หรอก อืม ขอบคุณมากด้วยครับ ผู้ติดตามครับ